อืม ว้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเริ่มเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะกับรถคันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมาติดตัว Exo Shield คือกันกระจกแตก ข้างหน้าบานหน้าเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าวันนั้นน่ะเรายังไม่ได้มีโอกาสไลฟ์สดหรือว่า ให้ดูว่าทำอะไรไปยังไงเพราะว่าตอนที่ทำงานเนี่ยไวจัดเลยนะช่างติดฟิล์มมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งเสร็จแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรากำลังติดตั้งฟิล์มใสกันรอยบนกระจกซันรูฟและกันร้อนด้วยของไอซ์ก็คือมาจากอาร์กติกที่เดียวกันเลยเดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูคุณสมบัติเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะก่อนนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะครับติดทั้ง Exo Shield นะครับซึ่งตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เป็นตัวนะครับเป็นฟิล์มที่เอาไว้กันสะเก็ดหินที่บานกระจกบานหน้าเรื่องของการกระจกแตกเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าตัวกระจกจะเจอฟิล์มก่อนหินจะบินมาที่ฟิล์มก่อน และตอนนี้ตอนนี้เรากำลังติดตั้งในส่วนของไอซ์อยู่นะครับไอซ์ก็คือเป็นตัว กันกระจก ซันรูฟด้านบนนะครับ แล้วก็กันร้อนด้วยตอนนี้เรากำลังติดตั้งอยู่ในส่วนของคันนี้นะครับ byd Dolphin นะฮะ เห็นอย่างนี้นะครับกระจกบานหน้าบานเบลเลอร์เลยนะแล้วก็กระจกบานบนน่ะใหญ่มากนะเท่านี้เลยเหรอ โอ้โหเท่านี้เลยเหรอ นี่ครับนี่ครับอันนี้คือฟิล์มที่เขาตัดมา ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ เนื้อฟิล์มแต่ว่าเขาจะ die cut มาให้เข้ารูปแต่ว่าในส่วนของ ฟิล์ม ข้างบนเนี่ยถ้ายิ่งใหญ่เนี่ย ด้วยประสบการณ์การติดตั้งนะบอกเลยว่าจะต้อง มีเหลือมีขาดมีเกินเล็กน้อย คันนี้เกินนิดหน่อย <coughs> เกินนิดหน่อยก็เรากำลังแต่งกันอยู่ ให้มันพอดีเตินอยู่ประมาณเซนหนึ่งมั้งเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เกือบเซนนะครับก็เกินด้านข้างนะครับก็เราแต่งให้ด้านข้างให้สวยงามให้อีกสักครู่หนึ่งนะครับวิธีการติดตั้งก็เช่นเคยฮะเราจะต้องนะครับ ทำความสะอาดตัว รถก่อนตัวกระจกก่อนบางทีบนบนนี้จะมีสะเก็ดอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกตินะครับก็จะทำความทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะติดตั้งใดๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของฟิล์มบานหน้าเนี่ยอันนี้ติดมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แนบสนิทสวยงามมองไม่เห็นเลยว่าติดนะฮะเดี๋ยวชี้ให้ดูว่ามีฟิล์มอยู่นะถ้าเนี่ยกล้องมองเห็นเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีฟิล์มอยู่ชั้นหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือ Exo Shield นะครับตัวตัวกันกระจกแตกนะครับตัวกันรอยนะครับ เราบอกว่าสวยงามมากๆครับก็เสร็จสิ้นสวยงามนะครับอีกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวคันนี้ก็จะส่งแล้วคันนี้ผมมีโอกาสได้ไลฟ์สดเนี่ยคือตั้งใจจะมาไลฟ์สดวันนี้เพราะว่า ก่อนหน้านี้ทำ Exo Shield ไป ตัวไอซ์ยังไม่มาเพราะว่าใครที่จะติดตั้งไอซ์นะครับจะต้องสั่งอย่างน้อยล่วงหน้าสองวันเพราะว่าเขาจะตัดเข้ารูปมาแต่เข้ารูปยังไงเนี่ยก็ต้องมาแต่งอย่างนี้อยู่ดีนะครับบางคันจะขาดบางคันจะเกินเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับความโค้งความ curve ของฟิล์มนะครับบางทีถ้าบานใหญ่มากๆเวลาเราติดตั้งเนี่ยเรารีดฟิล์มอ่ะตัวฟิล์มก็จะ มีการขยายบ้างเล็กน้อยเพราะนั้นมันจะต้องมาตัด เก็บงานในภายหลังนิดเดียวประมาณไม่เกินเซนบางคันก็สามมิลอย่างเงี้ยครับโอเคนะแล้วก็คันนี้ติดฟิล์ม Exo Shield กันหินดีดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งอาทิตย์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ถ้าใครสนใจอยากจะได้งานดีๆงามๆอย่างนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวย กราบอรุณสวัสดิ์ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ